ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานใช้ต้านเบาหวานลดความดันแล้วก็รักษาโรคเกาต์ได้เป็นอย่างดีเลย ผักชายาหรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะคะ เป็นแหล่งของสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมาก สรรพคุณของทางยาของคะน้าเม็กซิโกนะคะ ก็คือช่วยทำให้โลหิตเนี่ยหมุนเวียนไหลเวียนดี ช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกตินะคะ ช่วยบำรุงสายตาบรรเทาอาการของโรคริดสีดวงทวารนะคะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ใช้ควบคุมน้ำหนักได้ทำให้กระดูกแข็งแรง ช่วยฆ่าเชื้อในปอด ป้องกันการไอ ป้องกันการเกิดภาวะโลหิตจาง นอกจากนี้นะคะก็ยังใช้บำรุงสมองนะคะ ให้สมองเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันการเกิดโรคไขข้ออักเสบนะคะ แล้วก็โรคเบาหวานได้ด้วย วิธีการนำมารับประทานนะคะ ก็คือใช้ยอดอ่อนนะคะนำมาทำให้สุกก่อนนะคะ ไม่แนะนำให้กินดิบ เพราะว่าในผักชายานะคะ จะมีสารไซยาไนด์อยู่เป็นจำนวนมากเลย ก็แนะนำว่าให้นำมาทำให้สุกก่อนที่จะนำไปรับประทานค่ะ